มาสิกินเข่าวแล้ว ที่ไปเฝ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มันนั่ง
อืม
หัวกัน
ว่าเปิดแก๊สเอง
เปิดแก๊สเองยัง
ปัดพูดไหม
โอ้ หิวเร็วเร็ว โอ้ยขยะติ
เอาอย่างสิ
เอาลมเลย
ต้มใส่
ลมนี่มันของสายยางหัวเขา
หนูมาหลูหนูไปงานลูกกันมา ได้เหรอ
3 มื้อ 4 มื้อแล้ว มันแกงไปย่างแกงมาขี้เหล็ก
เจ็บขาว่ามัน
มันก็ว่าเจ็บ
จะได้กันอยู่โรงพยาบาลอยู่แม่ ก็ลงแล้ว
แล้วเป็นยังอ่ะลม
ก็ล่มตั้งแต่ก้อนมือ
ว่าลิ้นแข็งซะ
เอ้า ลมซื้อๆก็จะบริแข็ง
หมอไปหาหมอแล้ววันนี้ หาหมอแล้วอ่ะ เหมือนไปเอายามากินแล้ว ขามันเลยเป็นบ่มีแห้งเป็นลุกบ่ได้ก็เลยนอนเบิดมือเมื่อวานก็เลยใส่แพมเพิร์สให้เด้ บัดนี้ก็เลยว่าพากูไปหาหมอให้สูงไปนะ บัดนี้ก็เลยว่า มันบ่แม่นกูสิเป็นรอยเป็น
แล้วไปกินยายังไง
ไปโรงพยาบาลไปเฮ็ดเอ็กซเรย์
แก้เถาไม่ได้ยัน
ยายเฒ่า
ลาทำบุญนะ
ก็ลงเป็นแผลแบบง่ายเลยได้ไหมหลัง
อืม
แม่ลมหัวเข้ามันตั้งอยู่ของสายยางจึ๊กหัวเข้าตั้งทีละ
เออสิว่าตำบกหุ่งเสียบสิเสียบอยู่บน
โอ้โห
โทรมาบอกเขาเนาะทั้งเรียนทั้งงาน ทั้งสุไปเฮ็ดอันนั้นซอยมา ทั้งเผาเฮ็ดนั่นกิน
อยู่วัดเพิ่นอยู่วัดเพิ่นคนหลัง
วันก็บ่หลายปานใดแต่ว่ามื้อก่อนนี่ปลาหลายอยู่ นี่ก็สิมี
เอาถอยมาอีกลูก ยังสี
คนไหนนี่บอกร้ายเลยนะเมื่อคืนนี่คนสั่งผ่านออนไลน์
อะไรสวยเลย
มันไปขายหันที่บ่ได้เงินมัดว่า
2,000
หนางานบ่ได้แต่ว่าออนไลน์แบบเต็มเลย
เขาไล่ว่าสั่นเต้
กินเลย
อุ้ยอาจจะกินอยู่นี่ดอกสนะ
เฮ้ยจังลองเบิ่งเสร็จแล้วข่อยเฮ็ดกับเขาว จะว่าไผนี่
มื้อนี้ปะอันแกงหมอบักไงนึงเนาะ
โอ้ยข่อยเฮ็ดข่อยฟ้าวสั่งข่อยบอกพี่ข้างน้ำให้อ้อเจาะข่อย มันกินสองคนตัวนี่ว่ะ
ปา
พื้นน้ำลงไปอีก เอามาไทย
เด็ดเด็ด
กายเขาแน่ผม
เอาหัวร้านของเจ้าของที่ได้ตี
ของเจ้าของสิได้ดีเลย
แม่ผู้เสียสละ
แม่ว่ามันขม
ใจบ่ มาตัวอื่น
ของเขาก็มัน เอาไม่ดีแต่เลี้ยง
เอาไป
เอา ข้างหลังเขามืด
แกงปลานี่
ตาแดง เคยมาแล้วยังจะได้ตัวนั้น